ส่งสองสามสี่ห้าจะหนึ่งก็ไม่หนึ่งจะสึ่งทําไมโอเคครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับวันเสาร์กับเราเองเนาะอย่าก,ก๊อปไม่ก๊อปไม่เอานะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ครับเสาร์ที่สามกันยานะครับก็จริงๆวันเนี้ยวันเสาร์ครับผมจะต้องมีคลิปลงในช anel คลิปหนึ่งครับแตออ่สารภาพครับวันเล่นโอวอสทั้งวันเลยเพราะว่าเมื่อวานผมไม่ได้เล่นเลยฮะก็เลยแบบอยากลองหมดแรงไว้เล่นไปเล่นมาแม่งติดลม ยาวเลยทีนี้เ <c oughs> มื่อวานปวดหัวตั้งแต่2 2ทุ่มครับก็เลยนอนยาวมาตื่น3โมงเช้าแล้วก็เล่นไปไม่พบแล้วก็ไม่มีคลิปลงครับเพราะนั้นผมมาเจออะไรน่าหนุกหนุกครับน่าหนุกในนี้เอ่อในหน้าเฟซบุ๊กของผมนี่แหละอนิเมะของอ่าเพจอนิเมะทบเคครับต้องขออนุญาตก่อนนิเน่ยขออ่านนะครับอ่าอันนี้เขาบอกว่ารวม10 อ่าตัวละครอนิเมที่ชื่อโคตรยาวครับยาวชิบหายแบบยาวโคตรบัรไลย,ยาวใบวอดเลยเออนั่นแหละแบบยาวโคตรเลยอนีกี้ผมก็เห็นนี่อันดับสิบเก้าแปดบางเรื่องผมก็ไม่รู้นะมาจากเรื่องอะไรแต่ตัวอันดับอื่นผมไม่รู้แต่อันดับหนึ่งอ่ะ <c oughs> ผมมีในใจละ <c oughs> ผมรู้เลยมันต้องปเป็นเอ็นั่นแน่ๆเลยโอเคแต่ว่าไปครับอันดับทีสิแน่อ่านง่าย เอลิซาเบธเอเทลคอนดิเลียวิทฟอร์แน่นไงล่ะอันดับที่9ก้าไคเซอร์เดอเอ็มเพอร์ราน่าเบลเซบับที่4แหมอ่านถูกปะเนี่ยอ้หจิ๊บจิบ,จบชิวชิวดับแปดซานดะาซาเอมอนโนซุเกะยูคิมูระเงอะกระจอกคิดช็อกเอเซโรล่าโอไรออนฮานฮานฮานเนเตอร์เบธถุยถูกปะเนี่ย อันดับที่หอ่าเอ้ยง่ายอยู่ยังง่ายอยู่อันนี้จ้าเรื่องนั้นอ่าอะไรวะอะลาดินเออดากุนอยเฮนเลียสกเวียสเมนูดัสทุยพาเนทุยาใหม่ดากุนอยเฮสเลียสเฮนเลียสตัดากุนอยเฮนเลียสกโกสพองดากุนอยเฮดเฮเฮนี่อะไรอ้ยแป๊บดากุนอยเฮน ได้ตุ้ยดา <laughs> กูนอยเออดากูนอยเออปาขั้กั่นในสัตว์เคยดูปนะ่ะดากูนอยเฮนเลียสโกเวสใช่ป่าววะอ่านถูกปะ่ะเฮ้ยอี๋ก็ถูกแล้วนี่วะเอาใหม่ดากูนอยเฮนเลียสโกเวสเมนูเมนูเมนูเลยป่าววะเออก็เมนูนี่วะสัตว์อ่านถูกแล้วเอาใหม่ดากูนอยเฮนเลียสโกเวสเมนูซาร์สพาเทโนโวโนมาสนูมิสออฟ คาทันหน้าถุยไม่รู้ถูกไม่ถูกไปต่อแล้วอ้โหพ่องวาเลนติเนสอคาลิเนล่าซิแฟกซิแฟกเพ่อวะซิแฟกซิซิคุยอ่าวาเลนติเนสอคาลินเท่าไวาเลนติเนสอคาลิเนล่าซิแฟกมันแฟกเปล่าวะเรื่องนี้ไม่เคยดูไม่รู้ชื่อมันวาเลนติเนสอคาลิเนล่าซิแฟก ซิกิซิกิดาโบเฮสมึงคนญี่ปุ่นจริงมั้ยนี่ยวาเลนติเนสอคาลิเนล่าซิแฟกซิซิกิดาโบเฮสกัมบีโกบิลล่าบูร์ตาดีวาลีอ่าเง่าทาเลนเทสพิเลพิเลพิเลแหละเออแอนดรีซาร์คอนเฮมมอสเออวลาออวิซี่ เบลเบลลิเบลเดียเอออีกจอนโทเซลไฮเซอร์ที่สามไปแล้วนะคงไม่ใช่วันวันวันละมั้งน่าถูกไม่ถูกไม่รู้ไปต่อแล้วอื้มอันนี้ดูเหมือนง่ายกว่านะดุกโมจาร่าฮานาโมเกล่าซานาดาบินโทนิ์คุซูฟูรานซาซูอัพชิลิโตรูฟูดโด บิกคูนิงเขี้ยอะไรเนี่ยบิกคูนิงพวกเอออาเลคิซัสโดโรโบนิคุโคนิคูตาลามเบจิเฮ้ยเบจิเบจิแม่ใชเหรอเบลิคูจูคูจูซุปปาบีมบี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 เขี้ยโว้ยข้อยากเห็นหน้าคนเขี้ยนี่ไงเลยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมึงเนี่ยเหมือนมึงเอาชื่อมารวมกันอะ ชื่อนี้เจ้าตัวก็จําไม่ได้กูไม่แปลกใจเยที่เจ้าตัวจะจาไม่ได้จกเรื่องอะไร s e r v a n ex service ป่าวะอ่านถูกวะเรื่องนี้พ่อกับแม่มันโคตรผิดเลยแม่งตั้งชื่อลูกตัดสินตัดสินใจไม่ถูกเลยมันเอาชื่อมันรวมทุกทุกชื่อกูจําได้พ่อกับแม่มันตั้งตามใจฉันพ่อแม่ผิดที่ตั้งชื่อลูกไว้เยอะเลือกไม่ได้แล้วก็ดันใส่มาชื่อมันหมดอยามางาน <c oughs> อุ้ยไย,ยามาง,งามิซูรุซูซูซี่บองยามาง,งามิลูซี่คิมิโกะอาคิเอะไอริชิโอริลินเนะโยชิโกะจิโฮโกะอายาโนะโทมิกะจิซาโตะซานาเอะมึงผู้ชายหรือผู้หญิงวะเนี่ยมิกิโกะอิจิกะยูกิโนะเลนะเอริทามิโกะจิคางะเ,เอริเลียจูเลียชิซึกเอะเอรินะจิซา ยูเมกานา u k กิลานล a นลิเอโกเซซูสุริจิคาโกอ s ุมิแน่ง่ายคนแน่ง่ายไม่ได้แอมอะไรเนี่ยอะไรมึงเนี่ยโอยมึงอ่านยังไงวะเออนั่นดีมึงอ่านยังไงวะภาษาอังกฤษเหรออันนี้กูผ่านกูเคยไปอันดับหนึ่งในเรื่องกาแล็กซี่แอเจลอ่านยังไงวะเชื่อสิไอันี่ยังังกันอันนี้ผมรู้ มันเป็น a อขี่เป็นอาวุธแต่โดนจับใส่ชุดใ,ใส่ตุ๊กตายังระเบิดทำลายล้างโลกได้นะที่เห็นที่เห็นนี่เป็นรหัสไอดีโอเคผมว่ามันน่าจะอ่านภาษาอังกฤษแหละ <c oughs> ผมก็จะอ่านภาษาอังกฤษรับ m a เอาใหม่ใหม่ใหม่ห uh, m a t four seven six one two eight nine two g t four zero มันอังีโ่เนาะใช่ป่าววะศีโลศโเซ่ 7, 8, นะเอ็ดนะเอ็ดนาพ่อเอ็ดเอ็ดไฟเซ่นนายวันทีทูอาร์เซเว่นสี่ีลดับเบิลแม่งนี่กู่านโง่เลยแซดไทยเหอะไทยเหอะครับ1 7 9, 2, 4, 3, 8, 9่งเจ็ดเก้อี่าแปดเกทีเซอ์ทูท่าทวแซนเหรอทวแซน ทวยคมูดูแลมูดูล่าการทุิคกราเดทเฮียอะไรใช้อู้ยังอ่านม้ชิบหายภาษาอังกฤษกูยังไม่ได้อยู่โฟโฟไฟทุิคเฮียกูบอกจะไดอ่านไทยอ oh, yeah, yeah. like ่าสี่ห้าสองเก้าหกสามเจ็ดห้าสองสามเก้าหนึ่ง mqto go lens เล่นนัดรัดนัดพ่อเฮ้ยแป๊บไอ้เหี้ยด่าตัวเองโอ๊ยคำหยาบเต็ม system gls gl ทวิ glse คุยทุยเซลไอกูอข้ามตัวนี้กูยอมกูขอผ่านตัวเนี้ยน่นตัวน,น,น,วนี้กูว่าแล้วอันดับหนึ่งต้องเป็นตัวนี้ลิงจากเรื่องกันทุยรรกินธรรมะกันธรรมะนาหนอา,า <c oughs> อันนี้ยังพอง่ายกว่าเมื่อ,อกี้ครับเพราะผมดูมาผมเรียนมาครับผมรู้ผมเรียนมากินธรรมะเนี่ยอ่ตัวในดวงใจหนึ่งเรื่อง <c oughs> กูว่าแล้วลิงต้องมา <c oughs> เอาละครับ เครื่องปลาสลัดอึดที่มีอายุไข่เละกกำหนดแล้วก็มีเสี้ยงชีวิตหนึ่งของทุยเครื่องปลาสลัดอึดที่มีอายุไข่เละกกำหนดแล้วก็มีเสี้ยงชีวิตของกางเกงในเมื่อวันซื้อของจินจังบาร์มวงเวสเซ่บอกทุยเป็นมุ้งยุงเลยเครื่องปลาสลัดอึดที่มีอายุไข่เละกกำหนดและก็มีเสี้ยงชีวิตของกางเกงในเมื่อวันซื้อของจินจังบานมงเฟรเซียนไอแซคไชเดอร์สองในสามที่เหลือของความรู้สึกในเดืองสารนั้นคือหนึ่งในสามของความเออเอาใหม่เครื่องปลาสลัดอึดที่มีอายุไข่เละกกำหนดและก็มีเสี้ยวชิตขอองทุแป๊บซ เครื่องปลาสัตอื่ที่ไม่ยุ่ไข่และกำหนดและก็มีเส้นชีวิตของกนแนเมื่อวันซื้อของชินจังบาร์มุงเฟสเเลียนไอแซคชไนเดอร์สองในสามที่เหลือของเขารู้สึกไร้เรียงสานั้นคือไม่มีเคยจัดเครื่องปลาสัตอื่ที่ไม่ยุ่ไข่และกำหนดและก็มีเส้นชีวิตของกนแนเมื่อวันซื้อของชินจังบาร์มุงเฟสเเลียนไอแซคชไนเดอร์สองในสามที่เหลือของเขารู้สึกไร้เรียงสานั้นคือหนึ่งในสามคือรู้สึกโอ้ยเครื่องปลาสัตอื่ที่ไม่ยุ่ไข่และกำหนดและก็มีเส้นชีวิตหนึ่งของนนมเเอแแซคคชไนนนนนเเดอออออรร์ที่หลลืืู้้้สึกััโย เอาเป็นว่าเราอ่านชะชาดีก่าครับมีคนบอกมีหลายคอมเมนต์ครับบอกว่าให้ผมอ่านช้ชามากจัดไปครับเครื่องปลาสัือที่มีอายุขัยแะกําหนดและก็มีเซเชวทุยอ่านช้าไม่ผิดเลยเครื่องปลาสลือที่มีอายุขัยแะกําหนดและก็มีเี่ยวชีวิตกางเกงในเมื่อวันซื้อเอ๊ะลืมคำว่าของเครื่องปลาสลือที่มีอายุขัยแะกําหนดและก็มีเี่ยวชีวิตของกางเกงในตัวเมื่อวันซื้อของชินจังบานมงเฟอร์ซาเลียนไอแซคชิเเดอร์สองในสามที่เหลือของความรู้สึกไรเดียงสารนั่นคือไม่มีคือออ เริ่มท้อแล้วเครื่องปางสลื่อที่มีอยู่ขายและกำหนดและก็มีเส้นชีวิตของเกงกนใครๆเมื่อวันซื้อของชินจังบาร์นวงเฟสเเลียนไอแซคไฮเดอร์กูรู้เมื่อเมื่อกี้กูผิดนะแต่กูแถอแตตายเซ็กเทเดนสองในสามที่เหลือ,อความรู้สึกและในสารนั้นคือหนึ่งในสามไม่มีคือช่างแม่งก็คือความรู้สึกหนะักหนังเล็บเปิดการทอลอจิชาโรคือการทุกขการทอลอจิชาโรคือการไม่รู้ชื่อแต่ทำเหมือนบรรลุไปหมดแมวไม่อยู่หนูละเลงรักบุกรักบุกพ่อปักลูกให้ผูกแล้วพวกทุกข์ผูกพ่ออยม่ผูกเอ้ยแม รักลูกให้ผูกรักบัวให้ตีแต่ที่จริงเมื่อกี้คือรักบัวให้ผูกรักลูกให้ตีแย่งกันไปแย่งย่งกันไม่แย่งไม่กันไปโอ้ยเฮ้ยเอ้ยการทรยศที่ฉันรู้คือการไม่รู้ชื่อแต่ทำเหมือนรู้ไปหมดแมวไม่อยู่รู้แล้วเลยรักลูกให้ผูกรักบัวให้ตีแต่จริงเมื่อกี้คือรักบัวให้ผูกรักลูกให้ตีแย่งกันไปมาตายอยู่ตายอยู่เอาไปกินปุ๊บปุ๊ปปุ๊ปปุ๊ปกระสุดเอื้อเหลว yes ไงล่ะว้ถูกแล้วแม่เอ้ยควรจะได้ไงล่ะ ฮใครอ่านได้ครับปลดคอมเมนต์เอาไว้ครับมึงก็อ่านก็ไม่ได้หรอกบ้าอ่เดี๋ยวผมต้องให้ครดิตก่อนถึงผมจะไม่ได้ขออนุญาตก็เถอะแต่ขอไว้ก่อนเลยครับขออบคุณเพจ a อนิเมช k เคครับที่แบบคอยเอโพสทุกวันครับเพจนี้ขยันมากชอบมากครับโดยส่วนตัวน่าไม่ค่อยอวยเท่าไหร่ครับอ่ติดตามตั้งแต่เพจแบบโอ้โหแบบ หนึ่งร้อยไลค์ครับแน่ผมโกหกครับจริงๆแมงกี่หมื่นไม่รู้ห้าหมื่นครับติดตามแต่ห้าหมื่นแล้วเพจนี้แมงแบบเพจนี้คำคมแมงโคตรบาดกระดาษเอยบาดกระดาษขาดเลยครับแบบไม่ได้แล้วอันนี้ไม่ทบเคครับโอ้โหต้องต้องต้องมาแล้วครับเพจนี้แบบสุดสุดติ่งจริงๆสุดติ่งกระดิ่งแมวแล้วเพจนี้แบบกลัวโดนด่าไม่ได้ครับไม่ได้ครับเดี๋ยวแมงเดี๋ยวผมโดนเรียกร้องอะไรแต่ชอบจริงครับเพจนี้เพราะชอบจริงครับเดี๋ยวด่อะไรทีนี้ นี่สาวแว่นนี่มันสุดยอดเลยครับเรื่องอะไรวะโอ้เ <c oughs> อาลนะคลิปนี้ถ้าชอบอย่ายลืมกดไลค์กดแชร์เพิ่มกำลังหรือคอมเมนต์เพิ่มกำลังใจได้สำหรับคลิปนี้บายครับโอ้ยลิ้นพันแล้วแม่เงยหิวเนื้อเดี๋ยวไปกินเนื้อแป๊บไปล้วบาย